พวกเราเดินทางออกมาจากเมืองมาทางตะวันตกเฉียงเหนือ พื้นที่รกร้างนอกเมืองดูจะแผ่ออกไปไกลสุดลูกหูลูกตา ยานขนส่งถูกจอดไว้ไม่ไกลมากนัก เอาล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ยังไม่เห็นว่าจะมียานเหาะตรงเข้ามาทางเรา คงจะยังพอมีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจอยู่ ราล์ฟกับแบร์ล่ะ พวกนั้นซ่อนอยู่โดยใช้โคลฟ์ซีลกับพื้นทรายน่ะ คือไรอะ <laughs> มองหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหรอก เจคอาจจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้ เธอจำได้ไหมว่าจะต้องทำอะไรบ้าง หึ เคยคุยกันเรื่องนี้ด้วยเหรอ เคยคุยกันเรื่องนี้ด้วยเหรอวะจำไม่เห็นได้เลย ฉันต้องทำอะไรเหรอ รอให้เจคลงมาถึงพื้นให้ได้ เอ่อ อันนี้แล้วกัน รอให้ดอกเตอร์เจคลงมาถึงพื้นให้ได้ ใช่ พอเห็นเจคลงมาถึงระยะที่มันจะหนีกลับไปที่ยานไม่ได้แล้ว เธอรีบหนีไปหลบข้างหลังเลย เข้าใจไหม ราล์ฟกับแบร์จะจัดการเจคเอง เอ๊ะ ฉันเห็นการเคลื่อนไหว เจคน่าจะมาแล้ว ฉันมองตามสายตาของคานไปทางตะวันตก ยานขนส่งขนาดใหญ่ลอยตรงมาทางพวกเรา ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งลอยอยู่เหนือศีรษะของฉัน ประตูทางของยานเหาะเปิดออกก่อนที่มันจะค่อยๆลดระดับลงมาอย่างช้าๆ ฮะ นึกว่าใครอยู่กับ KELINCI ที่แท้ก็หนึ่งในสามหัวขโมยจอมซนนี่เอง ในที่สุดก็คิดได้ว่าจะต้องคืน KELINCI ให้ฉันแล้วสินะ ว่าแต่อีกสองคนล่ะ อยู่ไหนกัน พวกนั้นมีเรื่องที่ต้องจัดการที่เมืองหลวง เพราะว่าแกทำเรื่องยุ่งๆอย่างนี้ไง โห แย่จังเลย ฝากคำขอโทษจากฉันไปให้สองคนนั้นด้วยแล้วกันนะ อีกสองหมื่นปีข้างหน้าน่ะนะ เฮ้อ เจ็ค แกนี่จะกี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ทำไมถึงอยากได้ตัว KELINCI ขนาดนั้นกันนะ ถ้าอยากได้ร่างใหม่ให้คามิล่า ก็ไปทำเรื่องสร้างที่โรงพยาบาลไบโอซะสิ แกคิดว่าฉันไม่เคยลองหรือไงฮะ คามิล่า เธอไม่ได้ต้องการอยู่แบบพวกเรา แล้วอะไรทำให้แกคิดว่าเธออยากจะใช้ร่างกายของ KELINCI กัน เงียบไปน่าไอ้หนู ส่งตัวยัยนั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ จะให้ฉันโยนไปหรือไง มาพาเธอไปเองสิ ฉันจะกลับแล้ว งานฉันยุ่งอยู่ เฮ้อ ก็ได้ ดอกเตอร์เจคค่อยๆเดินลงมาจากบันไดยาน ในมือถือปืนลำแสงเอาไว้ด้วย ดูท่าทางนั้นจะไม่ไว้ใจเราเหมือนกัน KELINCI มากับฉันซะดีๆ ฉันรีบวิ่งหนีไปด้านหลัง ฮะ ลุยเลย รับทราบ ฮะ จะกี่ฮะเนี่ยฮะ ราล์ฟกับแบร์ที่ซ่อนตัวอยู่พุ่งออกมาจากผืนผ้าที่เป็นลายทะเลทราย ทั้งคู่รีบวิ่งเข้าหาดอกเตอร์เจค ว่าแล้วเชียวพวกแกต้องเล่นตุกติก หุ่นสังหาร โปรโตคอลคุ้มกัน เฮ้ย ไอ้พวกนี้อีกแล้ว ระวังไว้นะแบร์ ฉันจะฝ่าเข้าไปหาเจคมัน อ๋อ ลังไว้นะแบร์ อ่านผิดนะคะ ขอโทษค่ะ ฝันไปเถอะเจ้าพวกเด็กเปรต เจคหันหลังกลับและพยายามวิ่งหนี บอกใครดีวะ ตามจริงมันก็ต้องบอกแบร์ใช่ไหม คือนี่เราเล่นรูทแบร์อยู่นะ แต่บางทีเรารู้สึกว่าเรา เราทำตัวเหมือนอยู่รูทราฟไปหน่อยอะ <laughs> เออ ทั้งๆที่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย บอกแบร์แล้วกัน แบร์ ดอกเตอร์เจคมัน ไม่ยอมให้หนีไปหรอก ดาร์คแบร์มาแล้ว แบร์พยายามฝ่าเข้าไปหาตัวเจค แต่ดูเหมือนจะยังอีกไกล คิดจะหนีไปไหน คานใช้ปืนเล็กๆยิงอะไรสักอย่างไปใส่ยานของดอกเตอร์เจค ทันใดนั้นยานก็ปิดประตูและดับเครื่องลงก่อนที่ดอกเตอร์เจคจะเข้าไปได้ แกเตรียมชัตดาวน์ไวรัสมาเพื่อการนี้เลยเหรอ คราวนี้ฉันไม่ยอมให้แกหนีไปง่ายๆหรอกนะ ได้ ถ้าอยากจะปะทะกันขนาดนี้ พวกแกพลาดแล้วที่ไม่ได้เอากำลังเสริมมาด้วย หุ่นสังหารโปรโตคอลจู่โจมเต็มพิกัด เอ้า ในรูปไม่เป็นดาร์คแบร์หรอ บ้าเอ้ย แกมีหุ่นกระป๋องพวกนี้กี่ตัวกันแน่ จากการคาดการณ์น่าจะมีน้อยกว่าตอนที่อยู่ในแล็บ เราน่าจะชนะพวกมันได้ไม่ยาก คาน เวลาก่อนไวรัสจะถูกทำลายล่ะ สี่นาที เหลือเฟือ เหลือเฟือบ้านแกสิแบร์ เราไม่จำเป็นต้องทำลายหุ่นยนต์ทั้งหมด แค่เข้าไปหาเจคก็พอ ใช่ แบร์พูดถูก ราล์ฟ ฉันจะจู่โจมเข้าไปตรงๆ รอให้มันโจมตีฉัน นายหาจังหวะในความวุ่นวาย ลอบไปด้านข้างให้ได้ มันจะไม่อันตรายไปหน่อยหรอ ฉันจะเป็นคนล่อมันเองดีกว่ามั้ง นายคิดว่าพอฉันเข้าไปถึงตัวเจคแล้ว ฉันจะรั้งมันไว้อยู่เหรอ นายแข็งแรงและมีความรู้รอบด้านในการต่อสู้ที่สุดในหมู่พวกเรา ฝากด้วยนะ เออ ก็ได้ เอ็งก็ระวังด้วยล่ะ ฉันจะฆ่าแก เจค เป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย แบร์ฝ่ากองกำลังหุ่นยนต์ตรงไปทางเจคแบบไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เจคพยายามยิงปืนลำแสงใส่แบร์ที่พยายามหลบลำแสงและปัดป้องการจู่โจมของหุ่นยนต์อย่างรวดเร็ว เสร็จฉันละ อะไรวะ แกมาจากไหนกัน ราล์ฟโผล่มาจากด้านข้างล็อกตัวดอกเตอร์เจคเอาไว้ เจคและราล์ฟล้มลงบนพื้นทราย ในมือก็ยังถือปืนลำแสงอยู่ มันจบแล้วเจค ฉันขอจับกุมนาย ข้อหาสมคิด ข้อหาสมคบคิดกับผู้ก่อการร้าย สร้างความปั่นป่วนต่อประชาชนหมู่มากในอาณาจักร เตรียมขึ้นศาลได้เลย ดอกเตอร์เจค ไม่ ไอ้พวกเด็กเวรเอ้ย แกคิดว่าฉันแพ้แล้วสินะ พวกแกมันก็แค่เด็กที่ไล่ตามมารังควานฉันเพราะผู้หญิงคนเดียว ได้ ถ้าฉันจะไม่ได้ตัว KELINCI พวกแกก็ไม่มีทางได้เธอไปเหมือนกัน เจครีบหันปืนลำแสงมาทางฉัน เอ่อ ฉันต้องรีบหลบแล้ว ไม่สิ ซ้าย ขวา มีแต่ทะเลทรายโล่งๆทั้งนั้น ฉันจะหลบตรงไหนได้กัน หยุดนะ แสงสว่างวาบฉายมาทางฉัน จากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิท ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย นี่คือความตายหรือเปล่า ฉันได้ยินเสียงหัวใจ ใช่ของฉันเองหรือเปล่านะ เฮ้ย แบร์ ไม่เป็นไรแล้วเนาะ ที่รัก แบร์ล้มพับลงบนร่างของฉัน แผลที่หลังของเขาเปิดเวอะหวะ จนเห็นอะไรหลายๆอย่างข้างใน ทุกคนรอบๆนิ่งไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น ราล์ฟ คาน ดอกเตอร์เจค แม้แต่พวกหุ่นยนต์ก็นิ่งไปด้วย นี่มัน โอ้ยชิบหายแล้วแบร์ลูก